คืบหน้าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นท่านรองเอกอังคณานนท์นะครับได้ลงพื้นที่แล้วก็ไปมอบแนวทางแล้วก็ไปรับทราบความคืบหน้า แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีความคืบหน้ามาโดยลำดับ มีการพบนะครับมีการได้รับข้อมูลจากท่านผู้ช่วยจรัมพรว่า ลายพิมพ์นิ้วมือที่รถของผู้ตายนั้นนะครับมีปรากฏ ของผู้ต้องหานะครับตรงนี้ทำให้ให้แนวทางการทำงานของตำรวจเนี่ยเริ่มเริ่มมีความหวังนะครับจากการที่เราไม่รู้ว่าเขาไปเกี่ยวพันกับใครนะครับจากการสืบสวนสอบสวนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่รวบรวมมาได้นั้นก็พบความสัมพันธ์นะครับพบความสัมพันธ์ของผู้ตาย กับคุณ ประดิษฐ์นะครับสุวรรณภาคนะครับหรือคือคุณเปียนะครับที่นั่งอยู่ที่นี้นะครับแต่ว่าข้อมูลพยานหลักฐานในขณะนั้นเราก็ก็จะต้องรวบรวมต่อไปนะครับพนักงานสอบสวนได้ใช้ความอดทนความพยายามที่จะเรียก มาสอบหลายครั้งนะครับมีอุปสรรคปัญหามากมายในการทำงานแต่ว่าก็ได้ด้วยมือสืบสวนและมือสอบสวนในการทำงานนะอย่างเป็นระบบก็สามารถที่จะรวบรวมข้อมูลหลักฐานทุกอย่างนะครับจนมั่นใจ มั่นใจว่าคดีนี้ไม่ผิดตัวนะครับก็ จนกระทั่งเมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนนี้ก่อนเที่ยงคืนนะครับทางทีมสืบสวนสอบสวนของภาคนะครับก็ได้เชิญ คุณประดิษฐ์มาพบและก็สอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยข้อมูลเหตุผลของพยานหลักฐานที่เรามีอยู่ในมือนะครับคุณประดิษฐ์ก็รับสารภาพแล้วก็ร่วมมือ ชี้ว่า ศีรษะที่ตัดนั้นนะครับได้ ไม่ได้เอามาทิ้งพร้อมกับชิ้นส่วนอวัยวะอื่นแต่ว่าได้เผาทำลายนะครับที่บริเวณใกล้บ้านและจากนั้นก็เอาศพที่เผาไม่หมดนั้นเนี่ยนะครับใส่ กระป๋องน้ำสีดำแล้วก็ไปทิ้งที่บ่อน้ำใกล้ๆกับบริเวณบ้านนะครับนำพนักงานสืบสวนสอบสวนของเรานะครับลงไปนะครับที่อุทัยแล้วก็ไปค้นพบเมื่อตอนสัก ตีสามกว่าๆนะครับแล้วก็นำมาซึ่งการ ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์หลายอย่าง นะครับจนเสียชีวิต แล้วก็เนื่องจากว่าเกรงว่า จะมีความผิดนะครับก็จึงใช้ มีดนะครับใช้ อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านนะครับมาทำการหั่นศพแล้วก็ ใส่ถุงแล้วก็ขับรถนำไปทิ้งแล้วก็นำรถของผู้ตายนะครับไปจอดทิ้งไว้ยังบริเวณที่ผมเรียนว่าคืออยู่ที่โรงพยาบาลลาดยาว ซึ่งมีการพบศพเมื่อเวลาบ่ายโมงนะครับแต่ว่าวันที่เกิดเหตุนั้นคือวันที่ สิบเจ็ด เมษายน นะครับช่วงที่เกิดเหตุก็คือช่วงตั้งแต่ เก้าโมงถึงเที่ยง นะครับแล้วก็พบรถมีพยานพบรถนี้เวลาบ่ายโมง นะครับก็สอดคล้องในส่วนของข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทุกประการผมก็ขออนุญาตสรุปข้อเท็จจริงเพียงแค่นี้ครับผม
รองน้อยครับขอขอไม้ รองน้อยขอไม้ให้ผู้ต้องหาหน่อยครับขอไม้ผู้ต้องหา
ตั้งขยับไมค์ของเราไป
ครับฮัลโหลครับ
คบคบกับกับผู้ตายมานานเท่าไหร่ละ
ปีกว่าครับ
รู้จักกันยังไงคะ
ผ่านอินเทอร์เน็ตครับ
ใครเป็นคนติดต่อ